มาจาก March 46 นะคะ โจทย์บอกว่า You ask the owner of a newsstand for the latest issue of your favorite magazine, he says. สมมติว่าน้องไปแผงหนังสือนะคะ แผงหนังสือนี่จะเป็นอย่างไรนะ ประมาณว่ามีแผงหนังสือยื่นออกมานะคะมีไทยรัฐเดลินิวอะไรเงี้ย คนขายนิดนึง ตะโกนเยอะๆ โอ้ magazine เลยนะ คุณน้องก็เดินมาซื้อค่ะ อยากได้มากเลยค่ะ สมมติน้องจะซื้ออะไรดีเอ่ย FHM มองไม่เห็นนะคะอ๋อพี่เขียนข้างนอกก็ได้ค่ะ For him magazine นะคะ อยากได้มากเลย ใน latest issue ถ้าน้องสังเกตดีๆ เวลาน้องซื้อ magazine พวก Cosmo พวกอะไรอย่างเงี้ย ก็จะเขียน issue ใช่ไหม issue ก็คือแบบปักที่เท่าไหร่ ปักล่าสุด latest ไป newsstand stand แปลว่ายืนนะคะ stand แปลว่าแผงก็ได้ news ก็คือขายพวกหนังสือพิมพ์ พวกสื่อสิ่งพิมพ์ต่างๆ น้องไปถามเจ้าของแผงหนังสือ ถามว่าหนังสือ magazine ที่น้องชอบเนี่ย ในปักล่าสุดเนี่ยมีหรือเปล่า เขา he นะคะ ก็คือ owner of newsstand เนี่ย เจ้าของร้านบอกว่าอะไร จะมี หรือว่าหมด เขาตอบบอกว่า they have all disappeared magazine ทั้งหมดเนี่ยหายไป อันนี้ออกแนวผีนิดนึงค่ะ ผิดนะคะสอง they are all sold out sold out ก็คือขายหมดแล้ว หมด ขายหมด อันนี้น่าจะถูก ข้อ3บอก sorry you can't help it โทษทีนะ ช่วยไม่ได้หรอก คุณช่วยไม่ได้หรอก you can't help it เหมือนเช่นบอกว่าน้องเป็นคนที่สมมติทานข้าวเสร็จน้องต้องเรออะไรเงี้ย เราไปทานข้าวกับเพื่อนในกลุ่มอะไรเงี้ยอับอายมากเลยอ่ะแบบทานเสร็จต้องเรออะไรเงี้ยแล้วเพื่อนๆเป็น10อะไรเงี้ยน้องก็แบบกินข้าวเสร็จอะไรเงี้ยออกมาใช่ป่ะน้องก็โอ้ sorry I can't help it โอ้แบบฉันอดไม่ได้จริงช่วยไม่ได้จริงคือแบบมันเป็นสิ่งที่แบบธรรมชาติอะไรเงี้ยไม่สามารถที่จะทำอะไรให้หยุดมันได้อะไรเงี้ย I can't help it อันนี้ไม่ใช่ข้อสี่ว่า I don't mind ฉันไม่แคร์หรอกฉันไม่ตัดติดใจอะไรหรอกอันนี้ไม่เกี่ยวเลยใช่ไหมนั้นตอบข้อ2มาถามหา FHM อะไรเงี้ยบอกว่าโอ๊ยหมดแล้วข้อต่อไปบอกว่า A secretary is on the phone and wants to know the caller's name, so she asks politely. เลขา ซึ่งก็คือชื่อพี่แต่ไม่ใช่นี่เป็นอาชีพนะคะ เลขาเนี่ยคุยโทรศัพท์อยู่ แล้วก็อยากจะทราบว่าใครเป็นคนโทรมา รับโทรศัพท์ใช่ไหมแล้วสมมติจะพูดกับเจ้านายแล้วบอกว่าเออเนี่ยอยากจะถามชื่อทราบชื่อนิดนึง ก็เลยถามคนโทรมาบอกว่าอะไร ก็คืออยากทราบชื่อ น้องต้องอย่าลืมว่าต้องเป็นคนดีค่ะน้องๆ ถามชื่อ ข้อหนึ่งบอกว่า Who do you want to call? ถามชื่อนี่ชื่ออะไรคนโทรนะคะ นี่บอกว่าคุณจะโทรหาใคร คุณต้องการที่จะคุยกับใคร อันนี้ไม่ใช่ เราต้องการชื่อคนโทร Who are you, please? อันนี้ออกแนว rude นิดหนึ่งนะคะ อันนี้ไม่ไพเราะนะคะ ถามว่าคุณเป็นใคร โอเคมันใช้ได้ แต่ว่ามันไม่สุภาพ เพราะฉะนั้นก็ผิด เพราะเราต้องเป็นคนดีค่ะน้องข้อสามบอก Who is saying that? ใครกำลังพูดถึงมันอยู่ถึงเรื่องนั้นอยู่อะไรเงี้ย อันนี้ออกแนวไม่ใช่นะคนละความหมาย เพราะฉะนั้นตอบข้อ4ค่ะ Who is calling, please? ไม่ทราบใครโทรมาคะ March 46นะคะ บอกว่า Your sister tells you the same joke for the third time. You say to your father. สมมตินั่งกันอยู่นะคะ มีคุณพี่ค่ะ นี่ sis นะคะ your sis สมมตินั่งโต๊ะอยู่นะคะ แล้วก็มีฉันอยู่ มีคุณนั่นเอง แล้วก็มีคุณพ่อ มี dad คุณพี่นี่ก็เล่าเรื่องนะคะ โจ๊กนะคะ สามรอบแล้วค่ะเล่าเรื่องนี้มาเนี่ยนะ คุณก็เลยบอกพ่อเขาคงจะแซวแบบ บอกว่า โอ้โห เอาอีกแล้วนะตั้งสามรอบแล้ว เล่าเรื่องเดิมๆอีกแล้ว ประมาณอย่างเงี้ย เซ็งๆนิดนึง อารมณ์เซ็ง ข้อหนึ่งบอก too good to be true เฮ้ย นี่มันแบบ ดีเกินคาดอะสมมุติบอกว่า น้องทำข้อสอบแล้วน้องป่วยไง มาสอบ น้องป่วย ก็คิดว่า เฮ้ย คงทำได้ไม่ดี เพราะว่าแบบ โอ้โหนั้นปวดหัวมึนงงมากเลยอะไรเงี้ย แต่บังเอิญว่าผลสอบออกมา เฮ้ยแบบอันนี้นึกว่าจะได้ C ซะละ ได้ B บวกซะงั้นอะไรเงี้ย ก็แบบ เฮ้ย แบบ this is too good to be true มันดีเกินคาดแฮะอะไรเงี้ย นี่ก็คงไม่ใช่นะคะ เพราะเราอยากจะได้อารมณ์เซ็งนะคะข้อสองบอก There's a crowd นะ there's crowd ตัวนี้ก็คือแบบฝูงชน เอ๊ะ นี่มันเรื่องตลกนี่ อันนี้ก็คงไม่ใช่ เขาบอกว่าเขาเซ็งใช่ไหมนี่คงไม่ถูก Here we go again นี่ V ตัวเล็กนิดนึงนะคะ Here we go again อย่างที่พี่บอกเมื่อกี้พี่บอกว่า here we หรือว่า you เนี่ย ใช้ในการเวลาเรายื่นของให้ใครใช่ป่ะสมมติขอปากกาหน่อยแล้วยื่นให้เขาบอกโอ้ here you go อะไรเงี้ยอ่ะอันนี้อ่ะให้อะไรเงี้ย แต่ถ้าบอกว่า here we go again คือเอาอีกแล้ว คือเหมือนแบบวนมาเรื่องเดิมๆอีกแล้วคือ we go over this joke again นั่นเองฉะนั้นข้อนี้น่าจะถูก เก็บไว้ก่อนข้อ4บอกว่า one day at a time คือทีละอย่างทำทีละวันทีละอย่าง สมมุติบอกว่าเรามีงานอยู่ประมาณสัก5อย่าง โหเครียดมากเลยทำไงดีเนี่ยงานเยอะแยะอะไรอย่างเงี้ยก็เลยบอกเฮ้ยไม่ต้องรีบหรอกนะทำงานทีละอย่างทีละวัน ทำทีละวัน one day at a time ค่อยๆทำไปนั่นเองอันนี้คนละเรื่องเลยเพราะฉะนั้นตอบข้อ3 Here we go again เอาอีกแล้วเล่าอีกแล้ว อันนี้ก็ยังมาจากมา46อยู่ดี โจทย์บอกว่า when your neighbor asks you to move a heavy table you say เพื่อนบ้านนะคะขอให้คุณยกเก้าอี้ให้โต๊ะให้หนักมากเลย สมมติว่ามันเป็นโต๊ะนะคะน้องๆโต๊ะอย่างใหญ่เลยนะคะไม้สักสุดฤทธิ์ อันนี้ไม้สักเลยนะคะ คุณก็แบบว่าแลมโบ้ค่ะ นี่เป็นแรมโบ้เลยนะคะ แรมโบ้นี่เป็นตัวชั้นเลยนะคะแรมโบ้สุดฤทธิ์เพื่อนๆบ้านขอให้ยกให้หน่อยคุณก็บอกว่า you say นะคะ พูดเลยแบบโอ้สบายมาก You can count on me to count on someone คือโอ้ยเชื่อใจฉันได้เลยนะแบบเชื่อฉันเถอะอะไรเงี้ยสมมติว่าแบบ จะให้ทำอะไรให้ใช่ไหมแบบว่าเอ้ยมั่นใจเหอะฉันทำให้อยู่ได้อยู่แล้ว you can count on me ก็คือใน sense positive ใช่ไหมบวกทำได้ Don't bother ก็คืออย่าเลยอย่ายุ่งยากเลยอย่างเช่นเราบอกว่า จะขอให้เพื่อนทำอะไรให้สมมติว่าให้ไปซื้อน้ำให้อะไรเงี้ย แล้วแบบเกรงใจอย่างเงี้ย don't bother อย่าเลยอย่าทำเลยอะไรเงี้ยอันนี้ไม่เกี่ยวเพราะเราเต็มใจใช่ไหมทำได้ Don't care ไม่แคร์หรอกอันนี้ทางลบนะคะฟังดูไม่ดีไม่ใช่ No problem ไม่มีปัญหาอยู่แล้วเชื่อฉันได้เลยฉันยกได้อันนี้ดูดีโอเค No way ไม่มีทางอันนี้ไม่ช่วยใช่ไหมนี่เป็นคนไม่ดีค่ะน้องๆที่พี่บอกว่า entrance ต้องการคนดีใครให้ช่วยอะไรน้องๆต้องทำนะคะต้อง no problem okay of course certainly หมดเลย